สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology อี พี นี้จะนำเสนอบทสรุปความรักของคุณในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาดูเรื่องของความรักในช่วงไตรมาสที่สามนะคะ ว่าจะลงเอยเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคู่รักของคุณดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธนะคะ ซึ่งในช่วงไตรมาสที่สามจะโคจรสามภพค่ะ คือภพปุตตะ อันนี้เป็นภพที่ดีนะคะ ภพอริ อันนี้มีภพที่มีเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ภพปัตตนิมะเร็งลัคนาค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีก็เลยมองว่าในช่วงสามเดือนนี้นะคะ จะเป็นจุดที่จริงๆคู่รักเราอ่ะอยู่ในจุดที่ดี แต่เอ๊ะจะมีอุปสรรคหรือเปล่านะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องมาลองดูกัน ทีนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาค่ะ ดาวพุธเนี่ยโคจรผิดปกตินะ อยู่ในภพปุตตะ ซึ่งปกติวงโคจรของดาวพุธนะคะ หนึ่งเดือนหนึ่งช่องราศี แต่กลายเป็นว่าในช่วงเวลานี้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาถึงสิงหาเนี่ย ตั้งสองเดือนกว่าๆนะคะ คู่รักของเราไปสัมพันธ์กับภพปุตตะซึ่งตามหลักโหราศาสตร์นะคะ ภพปุตตะก็แปลได้หลายแบบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของหนึ่งปุตตะคือบริวารของเขานะคะ อาจจะเป็นลูกน้อง ผู้ใหญ่ที่เขาดูแล น้องหมาน้องแมว ลูกเขานะคะ ปุตตะคือเรื่องของการศึกษา ปุตตะคือเรื่องของการลงทุน ปุตตะคือสิ่งใหม่ๆ อะไรบางอย่างที่อยู่ในช่วงชีวิตเขาในช่วงเวลานี้ค่ะ สิ่งใหม่ๆอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สิน เช่นได้บ้านใหม่รถใหม่ หรือได้แบบทำโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆ อันนี้คือเรื่องที่เหมือนคนรักของเราอ่ะ เขาเข้าไปสัมพันธ์ในช่วงกรกฎาคมและสิงหา แต่มันเป็นการเดินแบบผิดปกติเลยทำให้มันเหมือนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาต้องขบคิดแก้ไข หรือต้องติดต่อ ต้องพูด ต้องสื่อสาร ต้องเจรจา คือเหมือนมันเป็นอะไรที่ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่ออะไรอย่างเงี้ย อย่างบางทีคุยเรื่องเรียนก็คุยแล้วคุยอยู่คุยต่อ ทำธุรกิจก็ทำแล้วทำอยู่ทำต่อไม่ไปไหนสักทีมันเหมือนมันอยู่ในในช่องปุตตะเนี่ยนะ เพราะว่าเดินหน้าและถอยหลัง ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ่อ ค่อนข้างมีอุปสรรคนะคะ เพราะว่าอุปสรรคส่วนหนึ่งอ่ะจะมาจากอังคารและราหูที่ทำมุมถึงกัน ซึ่งสองดวงนี้เป็นดาวคู่ศัตรู แล้วราหูเนี่ยเป็นดาวที่ทับตัวคุณด้วยค่ะ อุปสรรคอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือมาจากตัวคุณ แล้วก็มองว่าราหูที่ทับตัวคุณเนี่ยนะคะ ความวุ่นวายที่มันเกิดกับตัวคุณน่ะอาจจะทำให้เขาทำอะไรได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะคุณรู้สึกไม่เห็นด้วย หรือสิ่งที่เขาทำแล้วคุณมาทำด้วย แต่มันอาจจะเกิดปัญหา คือมันเหมือนตัวเราอ่ะทำให้มันเกิดปัญหากับตัวเขาในเรื่องของความขัดแย้ง เรื่องของปากเสียง ความไม่ลงรอยกัน หรือเรื่องของการทำแล้วได้ไม่คุ้มเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเรากับเขาอ่ะจะมามีอิทธิพลด้วยกันนะ ไปตลอดไตรมาส เพราะว่าดาวพุธกับราหูสัมพันธ์อยู่ในมุมของมุมห้า มุมหก มุมเจ็ด ซึ่งเป็นมุมตามหลักโหราศาสตร์ที่ราหูค่ะส่งอิทธิพลถึงดาวพุธเจ้าเรือนคู่ครอง เราเป็นส่วนหนึ่งในการขัดขวางในสิ่งที่เขาทำนะ อ้าว ถ้าพูดอย่างนี้คือเราทำให้เขาเกิดความวุ่นวาย เราทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จ เราทำให้เขามีเรื่องของความขัดแย้ง หรือเรามีปากเสียงกับเขาในสิ่งที่เขากำลังอยากจะทำ ดาวพุธเนี่ยก็เจอดาวอังคารด้วย แต่ว่าในช่วงแค่ครึ่งเดือนกรกฎานะ นอกจากเขาจะเจอตัวเราที่ถูกเบรกแล้วเนี่ย เขายังเจอดาวอังคารก็คือเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินนะคะ ที่มันยังตึงตัวทำให้เขาไม่สามารถพุ่งหรือทำแบบในสิ่งที่เขากำลังอยากจะทำในภพปุตตะเนี่ยนะคะ ไปได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ แต่ว่าอังคารจะมามีอิทธิพลแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะ เพราะอังคารเป็นดาวรายเดือนนะคะ เดี๋ยวก็จะออกไปแล้วในช่วงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม แต่ราหูคือตัวคุณน่ะ อย่างไรก็มีอิทธิพลกับเขาในสิ่งที่เขากำลังจะทำ สิ่งที่เขากำลังจะพูดติดต่อสื่อสารมักจะถูกขัดหรือมีปัญหาเพราะตัวคุณ ในเดือนกรกฎาคมจะมีดาวเกต ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์สัมพันธ์ร่วมด้วย อันนี้เป็นดาวที่ดีนะคะ กับคนรักของเรานะคะ คือเหมือนสิ่งที่เขากำลังจะทำอะค่ะ มันอาจจะไปสัมพันธ์กับดาวเกตที่เล็งมาก็ได้นะคะ คืออาจจะเป็นเรื่องงานบุญงานกุศล อาจจะเป็นเรื่องของ โลกออนไลน์นะคะ เปิดธุรกิจออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยี เรื่องของแบบอะไรออนไลน์ เรียนออนไลน์นะคะ หรือเรื่องของแบบต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศ คุยกันกับคนต่างประเทศ เจอลูกค้าต่างประเทศ เดินทางต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะไปสัมพันธ์กับดาวเกตนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่ช่วยเขานะ เพราะว่าดาวเกตอยู่ในภพลาภะ สิ่งนี้ทำแล้วดีกันกับตัวเขา แต่อาจจะไม่ถูกใจเรานะ ดาวพุธสัมพันธ์กับดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ด้วยนะคะ ซึ่งดาวศุกร์อะค่ะมาจากภพสหัชชะ แล้วมาจากภพมรณะนะคะ ซึ่งทั้งสหัชชะและมรณะก็จะเป็นเรื่องของแบบการเดินทางเหมือนกันนะ หรือเรื่องของโลกออนไลน์เหมือนกัน ถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแบบติดต่อ เอ่อ เรื่องของงานบุญงานกุศล เรื่องของการช่วยเหลือ เอ่อ บริวารลูกน้องนะคะ เรื่องของการทำเรื่องของโลกออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยนะคะ ก็ดูค่อนข้างโดดเด่น เพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์อะค่ะ สัมพันธ์เป็นดาวคู่ธาตุ แสดงว่าทำในจุดนี้นะคะ เรื่องของของแบบการเข้าสังคม การติดต่อ การช่วยเหลือ การทำโลกออนไลน์ การเดินทางอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนทุกอย่างมันดีไปหมดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดาวพุธสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นภพอรินะ การที่แบบเขาใช้แบบศักยภาพของเขาอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดอะค่ะ คำพูดการสื่อสารการติดต่อเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กันกับบริวารกับลูกน้องหรือลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเหนื่อยยากความลำบากเนี่ยนะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เขาเข้าสู่จุดที่ได้ประโยชน์นะ เพราะว่าเขาโคจรสัมพันธ์กับดาวเกตในภพลาภะและดาวศุกร์ เหมือนกับว่าเขาการที่เขาแก้ปัญหาทำให้เขาได้มิตรมากขึ้น การที่เขาแก้ปัญหาทำให้มีแบบคนมาร่วม กันกับเขามากขึ้น การติดต่อ การทำอะไรใหม่ๆของเขามันเหมือนว่าอันนี้มันดีนะสำหรับตัวเขาอะแต่ทำไมมันไม่ดีกับตัวคุณเหรอทำไมคุณถึงไม่สนับสนุนเขาล่ะในสิ่งที่เขาอยากกำลังจะทำอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนกับเพื่อนกับญาติหรือการเปิดแบบร้านค้าออนไลน์กับเนี่ยการลงแอดการลงโฆษณาการขายการติดต่ออะไรเงี้ยมันเหมือนเออเขาก็โอเคนะเจอแบบว่าดาวที่ดีนั่นเองนะคะแต่ เรื่องอย่างเงี้ยมันก็จะดำเนินต่อไปถึงเดือนสิงหาคม เพราะว่าเลขหนึ่งและเลขเก้าเนี่ยยังสัมพันธ์กับดาวพุธ จนถึงช่วงประมาณกลางเดือนหลังจากนั้นแล้วอะค่ะจะเหลือแค่ดาวพุธกับราหูนะที่ทำมุมกันในช่วงกลางเดือนสิงหาเลยเหมือนว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอะคุณอาจจะไม่เห็นด้วยแต่คนอื่นสนับสนุนเขาหรือเขามีช่องทางไปแบบอะไรของเขาเองอะไรเงี้ยแต่มันจะมาถึงทางตันเนี่ยช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาที่ว่าดาวอื่นๆที่ลอยอะค่ะออกไปแล้ว เลยทำให้ความขัดแย้งของคุณกับเขาอะ มันค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นในสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วยแล้วเขาก็อาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ยมันทำแล้วไม่คุ้มหรือเปล่าเพราะว่าดาวพุธกับราหูอ่ะคือในนิทานชาติเวรน่ะนะคะพุธเนี่ยเป็นพ่อค้าราหูเป็นโจร นะคะโจรเนี่ยมาปล้นแสดงว่าสิ่งที่เขาทำที่เขาลงทุนหรือที่เขาติดต่อที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะถูกโจรปล้นโจรปล้นคือทำแล้วไม่คุ้มเสียหรือว่าโจรปล้นคือเกิดความเสียหายเกิดความแบบขัดแย้งกันกับไอ้ธุรกิจที่เขาทำมันไม่ไปในทิศทางที่เขาต้องการก็ได้นะ แล้วพอในเดือนกันยายนน่ะดาวพุธจะย้ายสองช่องราศีเป็นการเดินเร็วนะก่อนหน้านี้อยู่ในภพปุตตะมันเป็นการแช่แช่ในสิ่งที่เขากำลังจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยกับภพปุตตะเนี่ยที่แบบว่าจะเอายังไงดีหน้าอะไรเนี่ย แล้วกลายว่าเดือนกันยาเดินเร็วแปลว่าเดินเข้าสู่จุดอรินะสิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ยนะคะที่ทำมาแล้วในภพปุตตะเนี่ยมันกำลังเริ่มมีอุปสรรคหรือมีปัญหาแต่เหมือนคุณจะยังไม่รู้ตัว ว่าไอ้ที่เขาทำเนี่ยมันอาจจะเข้าสู่เอ่ออะไรที่มันมีเงื่อนไขนะมีอุปสรรคนั่นเองเพราะว่าดาวศุกร์ดันมาเล็งลัคนาของคุณนะคะมันเหมือนศุกร์กับราหูที่กุมลักษณ์อะมันเป็นดาวที่เข้ากันเข้ากันนะเลยเขาอาจจะปกปิดเรื่องของหนี้สินที่เกิดกับ เรื่องของกิจการเรื่องของบ้านรถที่ดินเรื่องของครอบครัวมันเหมือนมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาไม่บอกคุณแต่เขามีอุปสรรค เพราะเพราะเขาเนี่ยเป็นดาวศุกร์และคุณเป็นดาวราหูที่แบบส่งอิทธิพลถึงมุมกันนะคะมันเหมือนว่าเพราะคุณกับเขากำลังแบบเพลินอยู่กับเรื่องอะไรบางอย่างหรือเปล่าคุณอาจจะกำลังแบบเดินทางไปทำอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมีมุมดาวจตุสดายนะเลขแปดเลขสามเลขหกเลขเก้าเนี่ยส่งอิทธิพลถึงตัวคุณและตัวคู่ของคุณนะคะโดยมีดาวอังคารซึ่งเหมือนเป็นตัวเชื่อมที่ดีอยู่ในภพพันธุอะค่ะมันเหมือนว่าเอ้ยหรือว่ามีดาวคู่ธาตุลมนะเราอาจจะเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ไปทำอะไรแบบเพลินๆสนุกๆร่วมกันกับคนในบ้านหรือทำงานบุญงานกุศลเดินทางแบบเดินสายทำบุญหรือไปออกบูธหรือไปทำอะไรแบบด้วยด้วยกันแบบเพลินอยู่อะเพลินอยู่แล้วก็เลยมองว่าทิศทางที่มันกำลังทำมันคงดีมั้งมันคงดีมั้งในสิ่งที่เขาลงทุนไปในสิ่งที่เขากำลังทำ เพราะมันแสดงออกแบบนั้นน่ะ สุขคือแบบกิเลสอะกิเลสอยู่ที่ตัวคู่แล้วเราก็เป็นราหูคือความมัวเมาลุ่มหลงหลงคู่คู่ก็หลงเราทำอะไรเพลินๆเนี่ยแล้วดาวคู่มิตรของคู่ก็อยู่ในช่องพันธุนะดาวคู่ธาตุของของเราก็อยู่ในช่องพันธุครอบครัวสนับสนุน support ทรัพย์สินมันโอเคนี่มันดูแบบดีแล้วมั้งแล้วดาวเกตมาช่วยเรื่องของการงานอ๋องานที่เราทำอ่ะมันก็แบบว่าเหมือนมีโชคช่วยเหมือนแบบงานงอกงานเข้าทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ดาวคู่รักเนี่ยกำลังตกอรินะเขามีปัญหาอะไรที่ไม่บอกเราหรือเปล่าพอวันที่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยดาวคู่รักจะโคจรมาเล็งลัคนาแล้วเป็นเกษตรเป็นมหาอุดคือคู่รักจะมีแบบมีความเข้มแข็งมากๆอะค่ะมันเหมือนว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบขัดแย้งกับคู่ใช่ไหมแล้วเขาก็อาจจะเอ่อไม่มีศักยภาพพอเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาโคจรแบบไม่ได้ตำแหน่งเลยอะค่ะแล้วก็โคจรผิดปกติโคจรอยู่ในมุมอับไม่ได้ไม่ได้คุณอะแต่พอสิบเจ็ดกันยายนเนี่ยคู่เราจะมาเป็นเกษตรเป็นมหาอุดนะคือจะมีความแบบนักธุรกิจมากนะคะแบบว่ามีความเข้มแข็งกว่าเรามากอะนะคะแล้วพุธกับราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูเลยเหมือนว่าเขาจะแสดงความเป็นตัวตนแล้วว่าเขาจะเอาแบบนี้แหละเขาจะทำอย่างเงี้ยเขาจะติดต่ออย่างเงี้ยเขาจะเซ็นแบบเนี้ยคุณจะทำไมเหมือนเขามีพลังอ่ะแล้วเขาพร้อมที่จะแบบว่าตอกหน้าคุณนะคะอาจจะเป็นแบบเรื่องทรัพย์สินเขาที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ชอบหรือเรื่องแบบในครอบครัวที่แบบว่าคุณขัดแย้งหรือสิ่งที่เขากำลังทำแบบคุณไม่เห็นด้วยตอนนี้เขาจะไม่เขาจะเหมือนจะไม่แคร์คุณแล้วอะเพราะว่าตัวเขาเป็นเกษตรเป็นมหาอุดคือเขาพร้อมที่จะเป็นนักธุรกิจนักการค้าพร้อมที่จะแบบตีคุณก็คือราหูพร้อมที่จะตีคนที่มาขัดขวางก็คืออาจจะเป็นแบบภพพันธุเนี่ยค่ะก็จะจะเป็นเรื่องของครอบครัวหรือทรัพย์สินอันไหนไม่ดีฉันขายอันไหนไม่ดีฉันปล่อยอันไหนไม่ดีฉันไม่เอาไว้ใครไม่ช่วยฉันใครไม่สนใจฉันไปเลยอะไรเงี้ยมันจะเป็นในลักษณะนั้นว่าคู่ของเราอ่ะจะเป็นคนกำแบบเรื่องทุกอย่างไว้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของงานเนี่ยพุธกับเกตเนี่ยเขาจะแบบลุยเลยเนี่ยเรื่องของธุรกิจการงานเรื่องของออนไลน์ต่างประเทศหรืออะไรที่เขาอยากทำอ่ะเขาจะมีแรงมีกำลังถึงแม้เขาจะมีอุปสรรคนะเพราะว่าอังคารกับราหูเป็นคู่ศัตรูแต่ว่าอังคารกับราหูอ่ะเป็นดาวที่ไม่มีตำแหน่งนะคะเลยทำให้เขามีความแบบเป็นตัวเองมากๆซึ่งความเป็นตัวเองเนี้ยถ้ามองในด้านดีก็คือเขาได้ทำในสิ่งที่ชอบถ้ามองในด้านเสียมันก็คือทรัพย์สินครอบครัวหรือตัวคุณน่ะอาจจะมีปัญหานะคะอ่ะพูดถึง overall เรื่องของความรักอะนะคะก็เลยมองว่าจุดหนึ่งในความรักความสัมพันธ์มันอยู่ที่ตัวคุณด้วยที่จะทำให้ความรักเนี้ยมันดีหรือไม่ดีนะคะเพราะว่าเป็นดาวคู่ศัตรูสัมพันธ์กันไปตลอดไตรมาสสิ่งใหม่ๆอะไรก็ตามที่คนรักของคุณทำใช่คุณอาจจะต้องแบบคอยตรวจสอบให้ดีเพราะมันเหมือนว่ามันก็จะมามีปัญหาอะไรบางอย่างในภายหลังนะในช่วงสิบเจ็ดกันยายนนั่นแหละแต่อย่างที่บอกคือดาวอะค่ะเดี๋ยวพอ เดือนต่อๆไปเขาก็เดินไปที่จุดอื่นนะคะ อย่างพอหลัง สิบเจ็ด กันยาเนี่ยนะคะ ดาวพุธเป็นเกษตรก็จริงนะคะ แต่ว่าต่อจากนั้นก็เข้าสู่จุดมรณะแปลว่าเขาก็จะเสื่อมเหมือนเดิม เลยมองว่า overall แล้วอะค่ะ เขาจะเขาจะหือกับเราอะนะคะ อาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้ว เหมือนเขาจะสู้เราไม่ได้นะ เหมือนคนมีเนี่ย คุณมีอำนาจ มีศักยภาพที่เหนือกว่าคู่รักของเรามากๆค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน อี พี นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆ ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ